ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อย่างเดียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เดินทางมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะของปู่ฤาษีวังจอกหลอครับ เนาะงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนครับผมเนาะเอารอติดตามไปพร้อมๆกัน สำหรับงวดนี้ครับผมเนาะ
มาบังเกิดธัมโมจงมาบังเกิดสังโฆจงมาบังเกิดพุทโธพุทโธพุทโธสัมมาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ เลขายันตังสันตังวิคังสเรคาชัยโอกาเสติทาหิทัตถมามะมา มามะมาเลขภารนาทีเลขท้ายทั้งสามตัวสองตัวเน้อเจ้าข้าเอ้ย จงหลั่งไหลเข้ามาเน้อในจักขุทวารกายทวารวจีทวารมโนทวาร ขอปู่องค์อินทราธิราชเจ้าจงเปิด ขุมนรกและสวรรค์ให้แก่ข้าพเจ้าปู่เวสสุวรรณก็ดี นิมนต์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 เน้อ นิมนต์มาตรงนี้นะ บ่ลงไปหลักทางโน้นน่ะ เออบ่ไป
อืม
นิมนต์มานี่นะฝนมันตก เออสถานที่ก็ไม่ได้เตรียม นิมนต์เนอะนิมนต์เนอะ อ่า ปู่ตาก็เอา ปู่ฤาษีก็ดี
มนต์เด้อปู่เด้อไม่พีละปู่เอ้ยเขาในโฮม
มื้อนี้ฝนตก ยุงมันหลายในป่าเนาะ อืมนิมนต์ออกมาอยู่แจ้งเด้อปู่เด้อหาลูกหาหลานในปีละ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ปู่มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ
มามามา ตกตังเด้อปู่เด้อ โอ้โห
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับผม
โอ้ ย
ตื่นหมดครับ เอฟ ซี ครับผม
เออเนาะ
โอ้
โอ้
โอ
ว้าว้า
โห
้
ว้าว้า
พี่พี่พี่น้อง ตื่น
ตกใจย่างแห้งครับปู่เพิ่นมาแห้งมื้อนี้ครับ
เอ๊ะไหนปูดีใจฝนตกไปสิปูเมื่อคืน
เออ
ว่า
นี่ ออกมาแล้วจะตักออกมา
อืมเอาม่อนปูม่อนม่อนม่อนโอ้ยถือฝนไหมเจ้า
นานแล้วเว้ยบ่ได้มานี่นานละ
โอ้
โอ้ปู่มาแต่ไสเนาะปู่
ปูยังมาบาดเนี่ย
ปูได้ดอก
เนาะบัดนี้
ฮะ
บัดนี้เนาะ
ม่อนขึ้นมาทางใต้เฮ้อ
ปู่เพียงเนาะบัดเนาะ
พิคเนต
อืม
โอ้อันนี้คือพญายมพราชมื้อนี้ยมพบาลบ่
มาจากภูเขาควาย
โอ้
โอ้
มาจากภูเขาควายนะครับเนาะ
ปาดโท
เอฟซี ครับผม
เบียดไปไกลพี่น้อง
เออ
มาไก่ให้ระบายนะพี่น้อง
ปูเอ้ย
โอ้
โอ้
ปูมานำลูกศิษย์ลูกหาบ่
มาแต่ไหนเนาะบาดนี้เนาะปู่ที่บ่เคย
โอ้ นานแล้ว หนีจากมันไปด้วยนี่
โอ
ที่
้
อืม
เอ้าที่บ่เห็นจักเที่ยบ่ได้ยินข่าวว่ามีจักเที่ยเนาะ
อืม
อืม
ปูหยังซื้อปูหยังเนาะ
อืม
หืมเป็นเนาะที่มากวางมาไกลแท้เนาะ
เออลูกหลานก็จำบ่ได้เดิกันปูว่าน่านเหรอ
อืม
อืม
ปู่ฤาษีบดยานั่นน่ะ
โอ้
โอ
โอ้
ครับ
้
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
โอ
บาทนี่เออปูว่าต่ำมานำความจังสิรู้จัก
อืม้
เออ
เออดี
โอ
อืม
เป็นแม่น้บานพี่น้อง
อืม นานแล้วนานแล้ว
น่าน่าอีหลี
อ
โอ้ครับผมื
ปู
นาน
ม
เออ
อืมอันนี้บ่เคยเห็นแล้วหรอกนี่
โอ
โอ้ผู้ผู้นี้บ่เคยเห็น
้บ่ทันเคยเห็นผมบ่ปู่
อืม
อืม
บัดนี้อ้าว
เพิ่ง
น้องไหม
บัดนี้
เห็นวัน
น้องไหม
น้องไม่น้องไม่
นี้น่ะ
มาใหม่เด้อปู่เด้อ
อืม
นมัสการเด้อปู่ฤาษี
ว้าวมาย่องมาย่องมาย่องอยู่
โอ้ครับผมอืม
ไว้ยังเนี่ยติ
อืม
เพิ่นมาใหม่ปู่เพิ่นมาขอโชคฝากเอฟ
เออ
ซี เพิ่นนั่นแหละ
มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นศิษย์ลูกศิษย์ปู่นี่แล้วอืมมาขอพึ่งบุญบารมีปู่ฤาษีพูดว่าปู่ฤาษีร้อยแปดนี่มา
เออ เออ เออ
ทุกหม่องทุกทางบัดนี้มาครบร้อยแปดแล้วบ่ปู่
บ่
โอ้บ่ทันครบอีกอืมครับผม
หัว
ยังเหลือปู่ฤาษีหน้ารอด
โอ้ปู่ฤาษีน่ะรอดบ่ทันได้มาครับพี่ซีครับผม
อืม เคยได้ยินบ่
ครับได้ยินอยู่ครับปู่แต่ว่าบ่ทันเห็นจักเทื่อ
โอ้ปู่ฤาษีบดยา
อืม
มาจากภูเขาควายพี่น้อง
โอ้บ่เคยมานี่นะ
ครับผม
โอ
อืม้
ปาดโทมาไกลสิพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดปู่อยู่ทางพุ่น
อืม
หืม
เป็นจังไดอยู่ทางพุ่นน่ะ
โอ้ดีตัว
ที่ว่า
อืมไปให้โชคให้ลาภทางพุ่นละบาดนี้มาบัดนี้มาให้โชคให้ลาภทางนี้บ่ปู่
เออก็เพิ่งมาเนี่ยจะมาอยู่ต้อนรับอะไรสงกรานต์เขานี่เนี่ย
โอ้ปู่
โอ้
สิอยู่ฮอดสงกรานต์
สิอยู่ฮอดสงกรานต์พุ่นน่ะครับอยู่ที่ครับผมอืม
ปาดโท
ถ้าใกล้เข้าพรรษาก็จะได้ไปอีก
อืม
มาก็อย่าให้เสียเปล่าเด้อปู่เด้อ
ครับ
อืม
คันมาแล้วก็ได้มื้อนี้มาขอแนวทางมาขออ่าเลขผาและหน้าที่บ่
ครับผมอืม
อืม
เนาะ
มายงมายังมาดงมาแดงมาลงมาแดงแล้วคุณโนมามาคือกึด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 คือกึดมามาคือกึดคือกึดมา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 คือกึดกึดเอาตะเลกยันตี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 เลขตีตบตบตบ
อืมเป็นหยังเนอกบัดนี้ครับพี่ครับ
อืม
เก่งเนาะปูคือบ่ทัน
อืม
อืม
ได้เคยได้ยิน
มันไปตบมาตีได้ได้อีกเนาะบาดนี้
เออ
บ่เลือก
ตบตบ
อืม
ว้าย
กำกับปั้นสองอันควรศูนย์บ่ครับ
ศูนย์มาบ่ปู
ตบตบ
อืม
อืม
มีหยังน้อเอฟซีอืม
บ่ได้ที่ปูสิมาตีใส่กัน
เออ
เออ
ตีบ่ออก
แปลบ่ออก
อืมเป็นจั่งใดล่ะปู่น้อยบด
แล้วปู่เอ้ย
ตบตบ
บดยาบ่ได้แล้วบ่เหรอ
อืม
อืม
ศูนย์ ศูนย์หมด
อืม
ศูนย์ใส่กันศูนย์ศูนย์
ศูนย์ตามกัน
อืม
อืมไม่ยังมาไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แต่บ่ถือจัก
มืดตึ๊บเลยปู
บ่ได้เงินเพิ่นนี่
โอ้ยปึกหลายปึกหลาย
ปึกหลายปู
บ่แปรบ่ออกดอกปูเอ้ย
อืม
กำกับปั้นใช้กันจังซั่นบ่เย็นนี่
อืม
อืมจูนจูนบ่ปูอืมมีหยังน่ะบาดนี้
มิดซีรี
อืมว่านี่ครับ เอฟ ซี เอ้ย
หาบ่เนาะ
ตีเอาเด้อครับเอฟ
บ่แม่น
ซีครับมันอืม
อืม
ตีกันบ่ออกตึบตึบอยู่บาดนี่
ต่
อืมต่ำตึงเลยปู่ฤาษีบทยาอืม
ำยังไงไปมัน
สองศูนย์บ่ปู
กำกำ
เออ
เก้าบ่
กำกับเก้าคนตัวเนาะ
เออ
โอ้
คิงแล้วบาดนี้พี่น้อง
ตกใจเลยครับพี่
โอ้กำเก้า
เก้าเก้า
อืม
โอ้แม่นอีเดีย
หึ
เก้าเก้าว่าซั่น
เก้า เก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์แต่เก้าแต่ปู
โอ้บ่ได้แท้พี่น้อง
อืม
เก้าเก้าศูนย์
ครับสองเก้ากำใส่กันปุ๊บเป็นศูนย์
โอ้ นั่นน่ะสองเก้านั่นน่ะ
โอ้สองเก้าครับพี่ครับผมสองเก้าศูนย์นั่นบ่ปู
ศูนย์จะได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ต้องเอาเอาสองเก้า
เอาสองเก้าเลยบ่ปู
สองเก้า
โอ้สองเก้าครับพี่ครับ
กำกำ
กำกำ
กำ
อืม
อืมกำสองกำอืม
กำสองกำกับสองเก้าแล้วครับสองกำ
อ้าว
ครับเนาะ
ว้าย
เป็นยังไงเนาะ เอฟ ซี เนาะคือยัง
เพิ่นสิออกตัวนี้บ่ปู
งานรุดดู
อืมอยู่ต่ำต่ำอยู่ต่ำต่ำ
โอ้ อยู่ข้างล่างครับผม
ที่
อืมอืมอืมติดขีดแอดแปดอยู่สั่นว่า
อืมโอ้อันทั้งเทิงเนี่ยปูบาท
หืม
อันทั้งเทิงเด้
อันเทิงๆก็เหมือนกันนั่นน่ะ
หือตัวเดียวกันเลยบ่
เหมือนเหมือนกัน
อ่ะโทษ
ห้วย
สิบ่ดังครับบ่ปูว่าทั้งบนทั้งล่างบาด
ให้เลขตัวเดียวออกครับบนทั้งล่างจังไดบาดนี้ปู
มันเป็นยังไงปูเก้าเก้าศูนย์นั่นบ่อยู่บนนี่เก้าเก้าสองปู
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสองอยู่บน
แล้วก็ล่างก็เก้าสอง
ล่างก็เก้าสองอีก
โอ้
ซื้อยากบ่
โอ้ยบ่ยากละปูซื้อที่ได้สองได้สองเด้งเล่นนะ
อืม
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
อืมแล้วก็เก้าสอง
อืม
อืม
สำนี้ละอยู่ดีมีแหง
ครับ
ไว้
อืมสำนี้นะ
แต่เก่าเดี๋ยวบ่ปู
อืม
เอา
เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าสอง
ไม่เขียนสีบัดนี้
เก้าสองนะ
แล้วก็เก้าสอง
อืม
โอ้เลขตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ย มาทางบนนั่งล่าง
พันกันมานั่นน่ะ
โอ้
อืม
เอาอย่าฝ่าหนีง่ายเลยปูเด้อ
หืม
สงกรานต์แล้วจังหนีจะได้ไปขอโศกขอหมันให้ เอฟ ซี เพิ่นอยู่แท้เนาะปูเนาะตัวนี้เนาะ
มันอยู่อยู่แล้วเก้านี่
โอ้ ว้าย
เก้าอยู่อยู่แล้วครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เก้าสองเก้า มันตำหากัน
เก้าสองเก้า
โอ
ตามหากัน้ อ้าวผู้ขานี่คือมีหางบางทีเนาะเสียวไปใส่เนาะหางนี่เนาะ
อืม เอากำปั้นตำกันพี่น้องกำปั้นชนกันกำกำปั้นเนาะ
เหลือสามตัวแตกพี่น้องหมุนทุก
หรือว่าพี่น้องสิแปลเป็น
เออ
ประตู
จั่งใดก็แปล
อืม
เอาเก้าสองล่าง ต่ำ
เก้าสอง
โอ้
ต่ำ
ล่างอีก
เก้าสองล่าง
อืม
นี่สำนีพี่น้องวนมาวนไป
อืม
อืม โอ้ เก้าสองอืม ตรงๆเนาะปูเนาะ
อืม
ตรงๆเนาะ
อืม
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 เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อฝากตอน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
แต่ว่าปูเน้นนี่หมดเก้าเก้า
ฝากต้อนผู้ใดล่ะ
ฝากตอนผู้เพิ่นเบิ่งแล้วปู
อืม
ผู้เพิ่นติดตามนี่แล้วลูกหลานลูกเพิ่นลูกเทียนนี่แล้ว เอฟ ซี ที่เพิ่นรอคอยปูอยู่นี่แล้ว
อืม มันบ่ชัดเจนเขียนให้ไหมกันนะ
อืมสิเอา ตัวเลขที่ปู่บอกนี่ไปฝากเพิ่น ตัว
ให้ถึกแล้วบ่ปู
อืม
ให้เพิ่น
ตำปกปกโลดเด้อบอกเขาตำปก
โอ้ ตำ
ปกปกโลด
ตำโป๊กโป๊กเลย
โอ้เอามันสนั่นเมืองเลยบ่ปู่
อืม
อืมเห็นหน้าปู่ฤาษีกับปันกับมาปั้นใส่ตามกันเลย
อืมปกปกว่างั้น
โอ้ เอาตามปกปกพี่น้องเก้าสองลางว่าสั่น
อืม
เอา
อืม
อืม
ปิกบ้านแล้วเด้อ
อืม
ฮะ
โอ้เฝ้าไปซื้อเลยบ่ปู
โอ้ปิกบ้านแล้วบัดนี้อ้าตัว อืม
บ่มีหยังละบัดนี้
อ่าบ่มีนี่ก็บ่มีแล้วปู่คันว่าเพิ่นสิให้ออกตัวนี้ก็สิได้ ให้เพิ่นเคลื่อนให้ง่ายเด้อปู่เด้อให้เพิ่นล็อกไว้ จนฮอดมื้อออกเด้อปู่เด้อ
อืม
อืม
อืม ให้ลูกหลานเพิ่นมีโชคมีนำ เนาะว่างั้นก็ ฉิวเฉียด
แม่น
อืม
มีตัวไหนเอายกเนี่ยของของข่อยมันอัน
แม่นบ่ล่ะปูนี่เขียนให้ดิปูนี่เบิ่งดูเบิ่งดูปูเด้ออย่าเพิ่งไปปู
อืม เบิ่งก่อนเด้อปู่เด้อสำรวจเบิ่งก่อนเด้อลูกหลานถูกเขียนถูกเขียนผิดบ่เนาะ
อืม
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 ที่ให้หน่อยๆที่เขียนให้หลายเถอะสิว่าอีกละ
เออ
ว่องให้แล้วปูตัวว่องถือว่าปู
อืม
ว่องกลมไว้นั่น
จังหวะ เขียนไม่ขนาดมันก็ยังอากลากอยู่แท้
เออ เป็นจังไดติ
อืม
ออกแน่เนาะปูเนาะ
เอาตรงๆเอาตรงๆเด้อปู่เพิ่นว่าน่ะเห็นบ่
โอ้เขาว่า เขาไปเบิ่งแล้วโอ้ย ยังมาขี้ลายแท้
ฮะ
เขาว่าโอ้ยยังมาขี้ลายแท้ซ้ำนี้ก็ให้ได้ ซ้ำนี้ก็ให้ถูก
โอ
โอ้
อืม้
สำเนียงอะไรดู
บ่แม่นว่าซ้ำนี้ก็ให้ได้บ่แม่นซ้ำนี้ก็ให้ถูกคัก
โอ
อืมถือ้คักๆพี่น้อง
ๆถูกอีหลี
โอ้คัก
บ่ให้ทุก ต้องมี
ๆโอ
ต้องถูกเนาะปูเนาะต้องถูก
้
อืมต้องถูก
โอ้ตัวนี้ต้องให้มีให้เป็นเศรษฐีพี่น้อง
อืมต้องถูก อ่ะ
อืม ให้เป็นเศรษฐีเลย อ่าให้ปลดหนี้ปลดสินซะตัวปู่
ครับผมอืม
อ่า
โอ้กรรมมันมาอีหลีเนี่ยกรรม
อืมกำเก่า
โอ้
กรรมเนอะกรรม
ลืมกำ
อืม
กรรมเนอะกรรม
กำเลิกกำครับพี่ครับย่ำ
อืม
ย่ำแล้วเนาะครับเนาะเห็นพี่ครับผม อืม
อืม
นี่ตัวใดอีกนะ จะมีแล้วเนาะ
อืม อ่า
โอ้ทำไมลายคมยุมลายแท้
<laughs>